เหงาเถอะ
มาจ้ะเพื่อนๆหาเห็ดแครอทต่อ โอเค เห็ดแครอทต่อเพื่อนๆสวัสดีจ้านะจ้าทุกคน พี่แดงก็มาเจอ เห็ดแครอทนะอันนี้ป่าแถวบ้านเนาะ ให้ฝรั่งหาฝรั่ง
นี่ฝรั่งนี่เหรอ
<laughs> มาฝรั่ง เจออีกดอกหนึ่งแล้ว นะจ๊ะนะจ๊ะ เนี่ยดอกงามๆเลย เห็นไหมเพื่อนๆยังไม่เข้าป่าดีเลยเจอแล้ว เห็ดนี้มีใครรู้จักมั่งเพื่อนๆดู ชื่อเห็ดอะไรเนาะรู้จักไหมใครรู้จัก พอดีพี่เจอเนาะ ไม่รู้จักนะจ๊ะ เก็บเห็ดต่อเพื่อนๆ แครอทนะคะ แครอทช่วงนี้ดอกกำลังงามๆเลยเพื่อนๆดอกอิ่มๆดอกอิ่มๆเลย อันนี้พี่เก็บเห็ดขาเหลืองมาเนาะ มันมีนิดหน่อยเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป <laughs> มันขึ้นยังไม่เยอะนะเพื่อนๆขึ้นนิดๆหน่อยๆก็เลยขี้เกียจถ่าย เจออีกดอกหนึ่งแล้วนะ อันนี้ฝรั่งเจอนะ ฝรั่งเจอ ได้อีกดอกนึงแล้ว เห็ดแครอทไม่ต้องไปไกลหรอกเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆเขาใกล้ๆหมู่บ้านก็มีแล้ว โอ้ยคนมาหาเยอะมากเลยเห็นรถมาจอดอยู่ใต้ตีนเขาเพียบ ไม่รู้กี่คัน ฝรั่งเจอ ฝรั่งเจอ ฝรั่งเจอสองดอกนะคะ แถวนี้มีแต่เห็ดแครอทเลยทุกคน เห็ดแครอทเห็ดขาเหลือง เห็ดร่มประมาณนี้ เห็ดผึ้งหวานไม่มี
Oh, otro, oh, pequeñito. Oh, qué bonito.
ฝรั่งเขาก็จะตัดกันอย่างนี้แหละเพื่อนๆ เขาจะไม่ไม่ยกไปทั้งขานะเขาจะตัด นี่เป็นป่าแถวนี้ ป่าจะแห้งๆเนาะฝนไม่ตกมา
Aquí no.
เป็นอาทิตย์แล้ว มีคนมาหาเต็มป่าเลยเพื่อน ฝรั่ง
Este consello de tu payaso también.
ได้ดอกหนึ่ง
Mira, he encontrado uno ahí, mira.
จ้าสองดอกนะคะ
¿Lo corto? ¿Te lo corto?
สวยๆ
No, eh.
เมื่อกี้พี่ไปยืนเก็บเห็ดไอ้นี่มา <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปมันอยู่ในดงแบล็คเบอร์รี่เพื่อนๆเอ้ย โดนแบล็คเบอร์รี่ข่วน ดอกสวยมากเพื่อน ช่วงนี้แครอทจะดอกกำลังแบบสวย เพราะว่ามันเพิ่งขึ้นเนาะ มันยังไม่เหี่ยวเนาะ สีก็จะสดใสเห็นไหม สีก็จะเปื้อนมืออย่างนี้ นี่อีกดอกหนึ่ง ป่านี้รกรกเพื่อนๆ มีทั้งต้นแบล็คเบอร์รี่ต้นอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้ เข้าลำบาก อืมได้สองดอก ได้สองดอกงามๆ ดอกเล็กๆรกมาก มันรกด้วยดง ดงพวกเนี้ย เห็นไหม เนี่ยเยอะมาก กว่าจะมุดได้โอ้ยแต่ละดอก เห็ดแครอทเลือด ดอกสวยๆอยู่ยังไม่มีหนอนเจาะ อี ให้ดู <laughs> ให้ดู เห็ดขาเหลืองด้วย นี่ดอกนี้ ดอกขี้เหร่แต่ก็ยัง ยังดีอยู่นะเพื่อนๆ ไม่มีหนอนเจาะ อีกดอกหนึ่ง นี่ พอได้พอได้เพื่อนๆพอได้อยู่ บรรยากาศเย็นแล้วเพื่อนๆจะมืดแล้ว ก่อนจะกลับบ้านก็เจออีกเพื่อนๆนี่ เจอดอกหนึ่ง ดอกสวยๆเลย นี่ ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง นี่สวยๆเลย นี่ได้สองดอกมีอีกมีอีกเพื่อนๆ อีกดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ไม่รู้เน่าเปล่าดอกนี้ อีกดอกอีกดอก นี่ อุ้ยหมานตรงนี้หมาน ตรงนี้หมานหมานเลย ได้ตั้งหลายดอกนี่เพื่อนๆนี่ เนี่ยที่เก็บได้เมื่อกี้สี่ดอก มีแต่ดอกสวยๆเลยทุกคน นี่ นี่ คนมาหาเยอะนะเพื่อนๆ แต่บางคนนะพี่ก็มาหาซ้ำที่เขาแต่พี่ก็เจอ คือแบบ คือบางคนเขาเขามองผ่านๆเนาะเขาไม่ได้มองแบบละเอียดเหมือนเราเนาะ เจออีกดอกแล้ว นี่ แถวนี้ไม่รู้เห็ดอะไรเพื่อนๆนี่ตรงนู้นตรงนู้น มีตั้งหลายดอกนี่
Hostia.
อันนี้
Vas a venir tú sola, ¿eh? Si tan exigente.
อันนี้ฝรั่งเจอ โมโหให้พี่ โมโหให้พี่ไง
Ahí arriba hay también.
คือต่างคนต่างหาแล้วไปคนละที่ตะโกนหากันแล้วมันไม่ได้ยินเสียงไง เลยโมโห นี่ นี่ วันนี้ได้เยอะนะเพื่อนๆโอ้ยเกือบเต็มตะกร้าเลย โอ้ยเจออีกแล้วเพื่อนๆ
¿Y para eso me llama?
ก่อนกลับบ้าน
¿Qué pasa?
ก่อนกลับบ้านมาเจออีก โอ้ย สวยๆเลย สวยๆเลย
Sí, sí.
เจออีกสองดอก นี่ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเรามาตัดกันนะสวยสวยมากเลยดอกเนี้ย โอ้ยหมานหมานวันนี้หมานหมาน โอ้ยวันนี้หมานมากเลยเพื่อนๆมีแต่ดอกงามๆทั้งนั้นเลย ขนาดคนมาหาก่อนพวกพี่นะพี่เห็นตีนเขานะโอ้โหรถเพียบเลย ยังไม่ไหวเลย ยังไม่ไหวพี่ก็มาทีหลังพี่ก็จะเจออีกเนี่ย นี่หมานหมานหมานมากเลยวันนี้สวยมากจ้ะ เห็นไหม เห็นไหม มาใส่ตะกร้ากันนะจ๊ะ เห็นไหมมีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย อุ้ยดอกสวย ดอกสวยอีกแล้ว ได้ประมาณนี้แหละทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้ว จะมืดแล้วจะกลับบ้านแล้วเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์พี่แดงด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อนนะคะ มืดแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า